โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยเช่นเคยนะผมนะ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง CDD X2 กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีให้กับเพื่อนๆทั้งหมด 8 ตัวนั่นเองนะผมนะ ก็ผมก็เปลี่ยนจากเครือข่าย TrueMove มาเป็นเครือข่าย dtac นั่นเองนะผมนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้รหัสเน็ตที่ผมแจกไปได้ทั้งหมด 8 ตัวนะครับผมนะ โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูรหัสเน็ตฟรีผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง CDD X2 กันด้วยนะผมนะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวแรกกันได้เลย ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน 222 ดอกจัน 48 ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ โอเคครับ รหัสเน็ตฟรีตัวแรกนะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 10 จิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ 7 วันนั่นเองเนาะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวถัดไปตัวที่ 2 กันได้เลย ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน 103 ดอกจัน 8 ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่ 2 นะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 1 จิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนั่นเองเนาะ โอเคครับ มาดูตัวถัดไปตัวที่ 3 กันได้เลย ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน 103 ดอกจัน 10 ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่ 3 นะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 1 จิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนะครับผม โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 4 ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน 104 ดอกจัน 510 ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสฟรีตัวที่ 4 นะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 1 จิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันเหมือนเดิมนะผมนะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 5 กัน ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน 222 ดอกจัน 294 ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวนี้นะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 10 จิกนะผมนะ ก็ระยะการใช้งานอยู่ที่ 7 วันนั่นเองเนาะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 6 กันได้เลย ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน 222 ดอกจัน 275 ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่ 6 นะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 10 จิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ 7 วันนั่นเองเนาะ โอเคครับ มาดูรหัสเน็ตฟรีตัวที่ 7 ก็ให้เพื่อนกดไปที่ดอกจัน 399 ดอกจัน 5 เอ้ย 850 ตามด้วยสี่เหลี่ยมนั่นเองเนาะ รหัสเน็ตฟรีตัวที่ 7 นะผมนะ ก็ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 1 จิก ระยะการใช้งานอยู่ที่ 1 วันนั่นเองนะผม ก็รหัสเน็ตฟรีที่ผมเอามาแจกเพื่อนๆเนาะก็มีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะผมนะ ก็สามารถใช้งานกันได้นะผมก็ลองไปใช้แล้วนั่นเองนะผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง CDD X2 ด้วยนะผมนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ